จอดรถตรงไหนก็แล้วแต่ก่อนที่จะเข้าโรงทาน
กฐินวัดทองทั่วผมวัดที่สาม
ท่านจะมาร่วมกองกฐิน มาที่ศาลาเครื่องเมรุก่อนเจ้าค่ะ มาที่ ทำยังไงให้เหมือนนายติณบาลนะ นายติณบาลนะครับในสมัยพุทธกาลนั้น ไม่ได้เหมือนที่เรารู้ไม่เป็นไร เราตั้งใจมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ตั้งใจที่จะ
แล้วก็ พี่ๆตำรวจนะคะสหแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของผู้นำท้องถิ่นของเรา